อาชีพพี่อดุลคือเลี้ยงปู
ครับผมเลี้ยงปูปูไข่
ปูไข่และปูไม่ไข่ด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
เป็นเกษตรนะครับเลี้ยงปูไข่ส่งตามร้าน
ตามร้านครับ
อาหารนะพี่เนาะแล้วก็ โหรายได้ดี อยากเห็นอย่างเงี้ยรายได้ดีนะครับน่าอยู่ได้เลยแหละครับ
ผมอยู่ได้
แล้วก็ซื้อรถได้แล้วผ่อนรถได้นะครับจัดไฟแนนซ์ซื้อคนเดียวด้วยสบายเลยนะครับใครเพื่อนๆที่เป็นอาชีพเกษตร ประมงใช่ไหมพี่นะพี่เป็นประมง แล้วก็อยู่ใกล้ๆเราบางปูชลบุรีเนี่ยก็จะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเนาะใช่ไหม
ครับส่วนมากจะอย่างนั้น
แล้วก็เอาใบบินพวกขายปูขายกุ้งเนี่ยแหละมาให้เราแล้วก็มาซื้อรถกับเราได้ละนะครับอยู่กับเฮียยุทธนะครับวันนี้เราปล่อยรถเอเวนซ่าลูกค้าอยากได้รถ7ที่นั่งรถเก๋งก็มีแล้วรถกระบะก็มีแล้วแต่อยากได้รถ7ที่นั่งเราก็ แนะนำเป็นรถเอเวนซ่านั่ง7ที่นั่งแอร์2ตอนผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับพี่
7,000 บาทครับ
7,000 บาทนะครับโทษกับลืมแนะนำว่าพี่ชื่ออะไรนะครับ
อดุลครับ
พี่อดุลอยู่ที่บางปะกงตรงนี้นี่เองนะครับก็เดี๋ยวเราส่งพี่อดุลตรงนี้เลยนะครับขอบคุณมากพี่อดุลครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บางประกงครับ ครับผม ขอบคุณครับ